นี่แหละจะไปพายายคนนั้นกลับมาเอง
ผมต้องไปอาลองปาร์คแล้วเริงร่าเชียวนะครับ
หักขวาเต็มที่เพื่อเรือไปทางโกอิงมารี
ครับ
เอาละฉันกำลังจะเหยียบย่างเข้าสู่ดินแดนที่ไม่รู้จักแล้วช่วงนี้มีชื่อว่าการผจญภัยครั้งใหญ่ของกัปตันอุซป อ่ะ อุ้ยหน้าแต่ละตัว
เป็นยังไงบ้างครับ
นั่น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 
มนุษย์
มนุษย์เงือก เร่งความเร็วเต็มที่ ครับ
แล้วทำไมถึงไม่จอดเล่า
เมื่อกี้ไม่เห็นเลยมีมนุษย์เงือกอยู่นะลูกน้องอาลองน่ากลัวจะตายหนีแล้วผิดด้วยอ่ะอยู่หวีเต็มเลย
นี่อย่าสติแตกได้ไหม
ถ้าทางแถบนี้จะตกอยู่ใต้การปกครองของอาลองหมดแล้วล่ะครับเอาไงดีล่ะ
ก็คงต้องบอกว่าเราพานามิกลับไปไม่ได้
แก้มาให้ฉันก่อนซิเจ้าบ้า อืมลืมได้เป็นคุณตาเลยนะ
น่าสงสัย
เอาแล้วเอาแล้ว
สละเรือ
รับทราบ
เดี๋ยวก่อนซิพวกแก
เย้ย
เฮ้ย นี่อย่างน้อยแก้เชือกให้ก่อนซิ เจ้านี่อยู่คนเดียวล่ะ
สงสัยคงจะโดนจับมาปล่อยก่อนสิท่า
<laughs> ก็งั้นๆแหละต้องขายคุณให้ได้
เข้าใจละนี่เป็นแผลที่โดนทรมานสินะ
ดีละงั้นพาไปหาคุณอาลองก่อนเถอะ
ขอโทษนะโซโลฉันจะบอกลูฟี่ให้ว่านายคือผู้กล้าตัวจริง
ลูกพี่ช่างโชคร้ายเหลือเกินผมจะไม่ลืมลูกพี่เลยครับ
งั้นเราขึ้นฝั่งกันเถอะนะ
ครับ